เว็บเดียวที่กล้าให้เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเราทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลถึง สี่แสน ทุกสัปดาห์ที่เดียวในไทยที่กล้าให้เพราะเราคืออันดับหนึ่ง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม
Ladies and gentlemen ฟาร์มวัวเซียนดุ
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นดูเอาฮาพอนะไอสัตว์เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่มึงด้วยส่วนเด็กที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไประวังสูญเสียโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
กดดอกนี้ไปยังไงครับ บึ้มไหมไม่บึ้มนะครับยังไม่บึ้มกดมาอีกวายลงอีกแถวหนึ่งสวยรางวัลก้อนโตดอกนี้โอ้โหทำให้เรามีกำไรต่อเลยนะครับต่อทุนไอ้เหี้ยยี่สิบบาทกูเป็นไงล่ะยี่สิบบาทกูรางวัล mega ครับตอนนี้รางวัลก้อนโตระดับ super mega เลยนะครับระดับซุปเปอร์นะครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์
กราบสวีดัสสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fortune Mouse นะครับ หนูแห่งโชคลาภนะครับ มาถึงก็กดเริ่มนะครับ มีเงินทุนอยู่แค่ ยี่สิบ บาทนะครับ แตกมาครับ โอ้โห ดอกนี้ได้มา หนึ่งร้อย บาทนะ โอ้โห ติดวายมาด้วยครับ บวกมาเป็นร้อยสิบ ร้อยแปดบาทนะครับ แล้วโดดดอกนี้ไปยังไงครับ บึ้มไหม ไม่บึ้มนะครับ ยังไม่บึ้ม กดมาอีกวายลงอีกแถวหนึ่งสวยครับ รางวัลก้อนโตดอกนี้ โอ้โห ทำให้เรามีกำไรต่อเลยนะครับ ต่อทุนไอ้เหี้ยยี่สิบบาทกู เป็นไงล่ะ ยี่สิบบาทกู รางวัลเมกะครับตอนนี้ รางวัลก้อนโตระดับ super mega เลยนะครับ ระดับซูเปอร์นะครับ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สามพันสามร้อย นะครับ จากทุน ยี่สิบบาทนะครับ ปั่นมาถึง สามพันสามร้อย ได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าหากใครชอบเกมนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอะไร กดแม่งให้หมดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ Fortune Mouse สวัสดีครับ